สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนครับมาดูในหมวดของการต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟกันนะครับซึ่ง จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like ผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้แล้วกันนะครับผม ระบบนี้นะครับก็จะเป็นการต่อสู้ครับจำกัดข้ามเซิร์ฟนะครับเราสามารถไปเจอเซิร์ฟอื่นได้นะครับซึ่งระบบการต่อสู้ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ของรางวัลก็เป็นของรางวัลที่ดีนะครับมันจะให้เหรียญวิบวับมานะครับเป็นเหรียญแฟลชแหละให้เราไปสะสมแล้วก็ ให้ pokemon เราแปลงร่างเป็นร่างแฟลชได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปหาหมวดกันหน่อยครับมันอยู่ที่ นี่ครับต่อสู้จากข้ามเซิร์ฟนะครับนี่ครับมันจะให้เราลงการแข่งขันนะครับ วันละ10 ครั้งนะครับเราสามารถเลือกศัตรูที่เราจะลงได้นะครับในการท้ารบ1ครั้งนะครับนี่ครับนี่คือของรางวัลนะ ถ้าเราทำแผนสะสมได้นะครับเริ่มต้นที่ 2,000 แต้มนะครับเราจะได้เหรียญวิบวับ5เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลรวมแล้วกันประจำเดือนนะครับนี่ครับลำดับที่1นะครับก็จะได้เหรียญ เงินนะครับ 1,500,000นะครับแล้วก็หินถ่ายทอดระดับต้นนะครับสีเขียวนะครับ ล่างสุดคือลำดับ500นะครับ ลำดับ500เป็นต้นไปครับเราก็จะได้หินถ่ายทอด2เหรียญ2อันนะครับแล้วก็เงินนะครับ 2,750,000นะครับแล้วก็บัตร EXP นะ ลำดับ500ขึ้นไปถึงจะได้นะครับ ส่วนทางด้านขวาศัตรูนะครับ ก็เราก็เลือกสู้ได้นะครับตามที่เราต้องการเลยครับโอเคเดี๋ยวเราแบ็กกลับไปก่อนนะครับ เราไปดูคำว่าแลกนะครับนี่ครับ ไอเหรียญวิบวับเนี่ยมันคือเหรียญที่จะมาใช้แลก pokemon นะครับ เป็นร่างแฟลชนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่214เหรียญนะครับ อย่างเงี้ยอย่างนิโดคิงเนี่ยครับเราสามารถเลือก pokemon นิโดคิงมานะครับนี่ครับมันบอกว่าบวกเงินนะครับแล้วก็บวกเหรียญวิบวับอีก200เหรียญนะครับเราสามารถแลกเป็นนิโดคิงร่างแฟลชได้นะครับซึ่งพลังของนิโดคิงร่างแฟลชนะครับมันจะเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ของมันก็จะเปลี่ยนไปนะเป็นร่างแฟลชนะครับ ก็เป็นอีกวิธีนึงนะครับที่ทำให้ pokemon ของคุณมีพลังที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็มาดูกันได้นะ ทุกวันศุกร์ตี 5ครับมันจะทำการรีเซ็ต pokemon ร่างแฟลชนะครับ วิธีนี้ครับเขาจะเรียกกันว่าแลกแสงนะครับแต่ผมจะเรียกเป็นแฟลชไงเหมือนในเกม pokemon ภาคเก่านะครับมันจะเรียกว่าแฟลช pokemon แฟลชนะครับแต่ภาษาไทยครับมันเรียกว่าแลกแสงนะครับโอเคเรากลับไปที่หมวดการต่อสู้ข้ามเซิร์ฟต่อนะครับเดี๋ยวผมจะลอง พาทุกคนครับไปสู้กันดูนะครับสักหน่อยหนึ่งนะครับว่ามันยากแค่ไหนนะครับซึ่งเทรนเนอร์ด้านขวานะครับเราสามารถสู้ได้นะข้างบนน่ะคือเก่งสุดนะครับข้างล่างคืออ่อนสุดนะ เมื่อเข้ามาถึงนะครับเขาจะให้เราทำการจัดทีมนะครับก็จะแบ่งเป็น3ทีมเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็จัดทีมที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่ผู้ช่วยไปด้วยนะครับ ผมก็ใช้ทีมเดิมแหละครับ ทีมที่เคยเล่นนะ ทีมน้ำก็โอเคนะครับเปิดบัฟได้โอเค อันนี้ก็จะเป็นตรานะครับก็ใส่ตาฮิวไปก่อนนะครับ บริเวณก็ได้นะครับ โอเคใช้ไปแล้วนะครับเราต้องไปใส่บริเวณเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมลองท้าทายเลยแล้วกันครับเราสามารถท้าทายได้เลยนะครับ ก็พลังต่อสู้ของฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่งมากนะครับ3ทีมของเขานะครับอยู่ที่ล้านกว่าๆนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับ ก็การต่อสู้ครับก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหต่างกันเยอะนะครับการต่อสู้ครับมันจะสู้ให้อัตโนมัตินะครับเราสามารถกดข้ามได้นะถ้าเราไม่อยากดูนะครับ เราจะไม่สามารถบังคับได้นะเราต้องจัดทีมที่ดีที่สุดนะครับเพื่อต่อสู้เข้าไปนะ มันจะต่อสู้อัตโนมัตินะครับ ครับชนะอยู่แล้วครับพลังมันต่างกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับชนะ1-0นะครับเราต้องชนะ2ใน3นะครับเราถึงจะเป็นผู้ชนะ ต่อเทรนเนอร์คนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกยกหนึ่งครับ โอ้ทีมบินนะครับของเขา ผมทีมผีนะฮะ โดนเปิด buff ครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับชนะ2-0นะได้มา371แต้มนะครับ แล้วก็สะสมคะแนนไว้นะครับตอนนี้ผมมี371แต้มนะ จะต้องมีครบ 2,000 แต้มก่อนนะครับเราถึงจะได้เหรียญวิบวับ5เหรียญนะครับกับบัตร XP 2 ใบนะครับสีม่วงนะ เราก็ทำการต่อสู้ได้นะครับ อีก9ครั้งนะ1วันต่อสู้ได้10ครั้งนะครับ ก็เลือกคู่ต่อสู้นะครับยิ่งคู่ต่อสู้ครับระดับสูงเราก็จะได้แต้มเยอะนะครับก็ไปลองทดสอบฝีมือกันเองแล้วกันนะครับว่าทีมไหนของคุณสามารถสู้กันได้นะโอ้โหยังเก่งเลยว่ะไม่ไหวไม่ไหวฮะโอ้โห9ล้าน <laughs> สู้ไม่ไหวครับ เราก็สู้เฉพาะตัวเราสู้ได้แล้วกันนะฮะ อันนี้สูสีนะครับ พอได้อยู่นะฮะ ใกล้เคียงกันมากเลยพลังนะครับผม โอ้โหนี่สบายครับ เราจะสู้ระดับต่ำไปเลยก็ได้นะครับเราก็ได้แต้มเหมือนกันน่าจะได้แต้มน้อยนิดหน่อยนะครับ ก็สะสมกันไปแล้วกันนะครับ 2,000 แต้มครับระดับแรกเลย นะครับ แล้วก็ไปรอลุ้นนะครับหินถ่ายทอดนะครับตอนสิ้นเดือนนะ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับระบบการต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟแล้วกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกด like นะครับกด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับผมสวัสดีครับ